ว้าว อาหารของเชฟพลอยน่าทานมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม เอาเป็นว่านะคะเดี๋ยวแพมจะลองเอากลับไปทำทานเองที่บ้านดูค่ะ แต่ไหนๆเราก็ออกมาแล้วนะคะแพมว่าเดี๋ยวแพมไปหาร้านที่เขาเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันต่อดีกว่าค่ะ และร้านต่อไปที่แพมจะพาไปนะคะ เป็นร้านที่จะมาช่วยแพมคลายเหงาคลายความหนาวค่ะ
เอาผมไม่ได้สั่งนะครับ ไม่เป็นไรผมกินได้ครับ
อ๋อไม่ได้สั่งอันนี้ค่ะ เอาผิดเหรอคะ ค่ะ เออไม่เป็นไรค่ะทานก็ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
และตอนนี้นะคะแพมก็อยู่ที่ร้านลี่ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาค่ะ และคนที่จะมาคุยแก้เหงากับแพมนะคะนั่นคือน้องไมค์ค่ะอ๋อเอาแค่เลาะมาฝาก ไม่ใช่ ไม่ใช่น้องไมค์แครอทนะคะ เป็นน้องไมค์ พี อาร์ ร้านลี่ค่ะทำไมร้านนี้ถึงเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคะ
เพิ่มความสะดวกสบายให้แก่ลูกค้าค่ะ สามารถทานได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทานตอนไหนก็ได้ค่ะ
แล้วร้านนี้เปิดมากี่ปีแล้วคะ
ก็ประมาณ สิบสอง ปีค่ะ
แล้วร้านลี่เนี่ยคำว่าลี่เนี่ยมันคืออะไรคะ มันมีความหมายไหมเอ่ย
อ๋อคำว่าลี่ก็มาจากแซ่ลี่อะค่ะ เป็นนามสกุลของพี่เขาค่ะ
อ๋อ เป็นนามสกุลของเจ้าของร้านก็เลยเอามาตั้งชื่อร้านว่าร้านลี่นั่นเอง
ใช่
เรียกได้ว่าเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่ดูทันสมัยมากๆครับ ถึงร้านจะอยู่ติดถนน แต่ก็สามารถจัดแต่งที่นั่งบริเวณระเบียงไม้เล็กๆหน้าร้าน ให้ดูร่มรื่น น่านั่งแบบสบายๆ เรียกว่าเหมาะสำหรับการทานก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาแท้ๆ ที่ทั้งเด้ง นุ่ม ไม่มีกลิ่นคาวให้กวนใจ ยิ่งได้ซดน้ำซุปที่กลมกล่อมรสชาติเด็ด ไม่ว่าจะเป็นน้ำใส เย็นตาโฟ และต้มยำ เรียกได้ว่าอร่อยตามใจชอบละครับ นอกจากก๋วยเตี๋ยวแล้วนะครับ ทางร้านยังมีอาหารว่างครบรส ไม่ว่าจะเป็นปอเปี๊ยะปลา เกี๊ยวปลาลวก เป็นยังไงล่ะครับ กับเมนูปลาโอ้โห โดนใจทีเดียวครับ
เริ่มอยากจะเห็นหน้าตาของอาหารแล้ว อยากจะลองชิมแล้วได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
งั้นเดี๋ยวจัดให้แพมสักชุดหนึ่ง
ได้ค่ะ
อ่าเดี๋ยวแพมไปรอเลยนะคะ
And anytime you feel the pain, hate you refrain.
ได้แล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ของพี่แพมค่ะ
โอ้ยน่าทานมากเลยขอบคุณนะคะ
ค่ะ
When you're close to tears, remember someday it'll all be over. One day we're gonna get so high. Though it's darker than December, what's ahead is.